สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel กับวันที่เช้าวันที่ 12 นะคะ พุธที่ 12 เมษายนนะคะทุกคน กิจวัตรประจำวันอปอก็คือเอาข้าวให้น้องแมวก่อนถึงจะไปทำอย่างอื่นนะคะทุกคน ตอนนี้เขากำลังอร่อยอร่อยกันอยู่เลย ด้วยความกลัวด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีน้องหมาตัวใหญ่ๆอยู่หน้าบ้าน ทั้งกินทั้งระแวงไปค่ะทุกคน เชื่อไหมคะเมื่อเช้ากำลังจะแพ็คงาน เขาก็พากันมาร้องขอกินข้าว แล้วก็บอกว่ายายยังไม่เสร็จงาน ต้องแพ็คของก่อน ต้องรีดผ้าก่อน ค่อยเอาให้กิน เนี่ยทำรีดผ้าแล้วก็แพ็คของเรียบร้อยถึงมาทำให้เขากินนะคะทุกคน ถึงเงียบ เขาระแวงเพราะว่ามันจะมีน้องหมาตัวเบ้อเร่อเลยอยู่หน้าบ้าน ไอ้ตัวนั้นจะเก้น้อง เขามาทีไรเขาจะชอบไล่ตะเพิดแมว เขาเป็นแมวที่แบบว่าไม่เคยได้แทะปลาเป็นตัวๆกินเองอะทุกคน เขาก็เลยไม่ชำนาญในด้านการกินปลาที่เป็นตัวๆ การกินปลาของเขาต้องแบบว่าต้องแกะให้เขาอะไรอย่างเงี้ย สุดยอดไหมล่ะคะทุกคน ทั้งกินทั้งระแวงไป <laughs> เอานั่งกินดีๆสิลูก นั่งกินเหมือนพี่ส้มน่ะ เห็นไหมพี่ส้มเขานั่งกิน เขาเป็นแมวที่น่ารักมากๆเลย ทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟัง น้ำไม่ไหล ท้องก็ดันมาเสียตอนวันที่น้ำไม่ไหลทุกคน เขาจะค่อยๆคาบกิน ค่อยๆคาบกิน <laughs> กินเลยลูก ยายนั่งเฝ้าอยู่ไม่ต้องกลัว เอาล่ะทุกคน ก็อปอก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวอปอจะต้องไปเตรียมอาหารเช้าแล้ว ก็ปล่อยให้น้องๆเขากินไปเนาะ เดี๋ยวอปอก็ต้องเฝ้าเขาน้องๆไปด้วย อาหารเช้าของอปอเช้านี้ก็คืออปอจะทำเกี๊ยวน้ำสดร้อนๆนะคะทุกคน อากาศร้อนๆแต่เราต้องสดร้อนๆเพื่อคลายความร้อนในตัวเราออกมาค่ะทุกคน เด็กๆก็เริ่มอิ่มกันแล้ว เขาไม่โอเคกับน้องหมาตัวที่กำลังเดินมา คือเราจะไม่ให้เขาเข้าใกล้ เพราะว่าน้องจะไม่กินข้าวถ้าหมาตัวนี้มา คือเขากลัวนะคะทุกคน หนูกินไปเลยลูก กินไปเลย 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 พากันหนีแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม เขากลัวค่ะ สรุปแล้วเราต้องเอาถาดข้าวขึ้นไปให้เขากินข้างบนบ้าน เขาจะได้ไม่กลัว เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวอาเปาไปเอาถาดข้าวไปไว้ให้เขากินบนบ้านก่อนเนาะ คลิปนี้ยังไงอาเปาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ FC ที่รักทุกท่าน คลิปนี้อาเปาขอตัวไปก่อนนะคะ เช้านี้ต้องไปเตรียมอาหารแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ